ราศีเมถุนค่ะ ในเรื่องของการงานนะคะ มีเกณฑ์ที่จะต้องหยิบงานเดิมมาทำซ้ำ เนื่องจากว่าเราทำงานผิดพลาด แล้วก็มีโอกาสที่จะโดนผู้ใหญ่เนี่ยตำหนิเอาได้นะคะ แต่โดยรวมเนี่ยก็ยังสามารถจัดการงานกับเวลาได้สัมพันธ์กันดีอยู่นะคะ สามารถทำงานเสร็จตรงตามเวลาได้ค่ะ ในส่วนของเรื่องการเงินนะคะ การเงินเนี่ยควรเริ่มวางแผนในการใช้เงินอย่างจริงจังได้แล้วนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยการเงินอาจจะมีปัญหาได้ และควรแบ่งเงินเอาไว้ใช้สำหรับฉุกเฉินด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเจอกับรายจ่ายที่กระทันหันนะคะสำหรับคนโสดค่ะ คนโสดช่วงนี้อาจจะเหงาสักนิดนึงนะคะ คุยกับใครเนี่ยก็มีเกณฑ์ว่าจะโดนเท เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้อยากให้อยู่กับตัวเองไปก่อนแล้วกันนะคะ แล้วก็ค่อยมาลุยต่อพักใจกันไปก่อนนะสำหรับคนมีคู่นะคะ มีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกันรุนแรง แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นเลิกลากันนะคะ ยังพอที่จะปรับความเข้าใจให้กลับมารักกันเหมือนเดิมได้อยู่ค่ะ สุขภาพค่ะ มีอาการปวดหัวบ้างเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ระวังเลยนะคะ ระวังเดินสะดุดเนื่องจากความซุ่มซ่ามของเราเอง แล้วก็ถ้ารุนแรงมากๆเนี่ยก็ระวังว่าจะเดินสะดุดบันไดแล้วก็ตกมาจากที่สูงได้นะคะ